ผลงานเพลงในช่วงนี้ให้คุณ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับภาคีเครือข่ายร่วมเปิดพิพิธภัณฑ์รถไฟวาริน Warin Railway Museum แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ของอำเภอวารินชำราบ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่ร้านส่งสารสถานีรถไฟ ส่งสาร X Railway Station สาขาวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนายจิรชัยไกรกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบเป็นประธานในพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์รถไฟวาริน Warin Railway Museum แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ของอำเภอวารินชำราบ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีพร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน คณะนักวิจัย มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมในพิธี ด้วยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยบริการและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ เพื่อดำเนินโครงการฟื้นชีวิตคืนชีวาสร้างคุณค่าเมืองวาริน การออกแบบนิเวศการเรียนรู้ของย่านเมืองเก่าวารินชำราบด้วยซอฟต์พาวเวอร์และทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งโครงการนี้มุ่งมั่นที่จะพัฒนาอำเภอวารินชำราบให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ Learning City โดยการนำทุนทางวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ ที่มีอยู่มาใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อพัฒนาและฟื้นฟูย่านเมืองเก่าให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คณะนักวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ได้จัดพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์รถไฟวารินในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ร้านส่งสาร สถานีรถไฟ สาขาวารินชำราบ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของการสร้างทางรถไฟ กรุงเทพอุบลราชธานี และเป็นแหล่งรวมภาพเก่าของอำเภอวารินชำราบ ให้แก่เยาวชนและคนรุ่นใหม่ ซึ่งถือเป็นจุดหมายปลายทางใหม่ที่จะดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศให้ได้มาสัมผัสกับเสน่ห์อันลึกซึ้งของเมืองวารินชำราบ พิพิธภัณฑ์รถไฟวารินชำราบตั้งขึ้นเพื่อเล่าเรื่องราวของการสร้างทางรถไฟ กรุงเทพอุบลราชธานี และเป็นแหล่งรวบรวมภาพเก่าของอำเภอวารินชำราบที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของโครงการฟื้นชีวิตคืนชีวา สร้างคุณค่าเมืองวาริน การออกแบบนิเวศการเรียนรู้ของย่านเมืองเก่าวารินชำราบด้วยซอฟต์พาวเวอร์และทุนทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองวารินชำราบ และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ภายใต้การสนับสนุนจากหน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ ซึ่งเป้าหมายไม่ได้มีเพียงแค่การสร้างพิพิธภัณฑ์ แต่เป็นการสร้างเมืองแห่งการเรียนรู้ให้กับทุกคนในชุมชน ด้วยพลังของซอฟต์พาวเวอร์และทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่มากมายในท้องถิ่น การเปิดพิพิธภัณฑ์ไม่เพียงแต่จะเปิดเผยเรื่องราวที่เคยถูกซ่อนไว้ของวารินชำราบ แต่ยังเป็นการเปิดประตูให้เยาวชนและคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของบ้านเกิด ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ร้านส่งสาร ซึ่งเป็นอาคารเก่าแก่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ทำให้พิพิธภัณฑ์มีชีวิตชีวาและมีความหมายมากขึ้น
โครงการนี้ชื่อโครงการฟื้นชีวิตคืนชีวา สร้างคุณค่าเมืองวารินนะคะ เป็นโครงการวิจัยที่เราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากบพท ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากบพทมาเป็นประจำทุกปีนะคะ เพราะว่าหนึ่งในกลยุทธ์ของเราก็คือการยกระดับ คุณภาพชีวิตให้กับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นด้าน สุขภาวะเศรษฐกิจรายได้นะคะ อันนี้เราจะเน้นเรื่องรายได้ แล้วก็ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไปด้วยนะคะสำหรับโครงการฟื้นชีวิตคืนชีวาสร้างคุณค่าเมืองวาริน เราก็เล็งเห็นนะคะในการที่จะทำให้ชุมชนเนี่ย แข็งแรงอย่างยั่งยืนนะคะ โดยที่เป็นการทำงานร่วมภาคีเครือข่าย ทั้งหลายในวารินชำราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะคะหรือภาคส่วนราชการนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองวารินชำราบ เราก็จะรวบรวมของดีทั้งหลายทุนทางวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ เพื่อมา ทำให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้เชิงท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เชิญชวนให้กับ นักท่องเที่ยวทั้งหลายได้มาเยี่ยมเยือน เป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมด้วยในตัวว่าเรามีของดีค่ะ ให้มาเรียนรู้แล้วก็ซึมซับวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งของเราค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ